ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สูนคักแน่พี่น้องเอ้ย กลายเป็นประเด็น กลายเป็นกระแสดราม่าบ่เซาจักเทื่อ ล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ ธิติวุฒิ วารุณ เพิ่นบอกว่า เจ้าของเริ่มก่อน พอกูจะเอาจริง เล่นบทถูกกระทำ โดนใส่ร้าย ตลก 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 ว่าซั้นค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นน้อ ผู้ใหญ่บ้านเลาสูนคักสูนแน่ล่ะพี่น้อง เลาก็เลยต้องมาโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ หลังจากนั้นได้โพสต์แล้วก็ได้มาคอมเมนต์ใต้โพสต์บอกว่า กูจะรั่ว จัดให้มันหน่อย สักยกเป็นบทเรียนจะได้สำเหนียกตัวเอง ว่าซั่นค่ะ ชาวเน็ต เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอย่าใจดีกับคนที่เขาทำกับเราก่อนค่ะ ระเบิดคือบอสโน๊ตว่านั่นเพิ่นว่านะคะเนาะ เฮาก็มีคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ บ่แม่นว่าแต่บอสบิ๊กเดือดพี่น้อง ทางบอสโน๊ตเลาก็เดือดคือกันค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดนั้นมีคลิปบางช่วงบางตอนของบอสโน๊ตมาให้ฟังกันไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
ย กูอยากบอกตัวเลขเงินในบัญชีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้กูอยากบอกเด้ แลมโบกินี่โอนหกขั้นมาตีได้แปดขั้นแล้วเดี๋ยวนี้ได้แปดขั้นแล้ว ตีไปเลยค่ะแลมโบกินี่ได้แปดคันแล้วค่ะคันละยี่สิบหกล้านค่ะตีไปเลย ถามข่อยนี่โอนทีเฮ็ดเงี้ยในออฟฟิศนี่ก็ข่อยผู้ไปโอนให้ผู้ติดต่อประสานงานให้ ผู้ศูนย์ โอนจากบัญชีใดบัญชีใดข่อยหูจังเบิ่นหนึ่งตัวถามข่อยนี่เรื่องเงินพยาบาลฟินแลนด์ เขาสิ move เขาสิ move on เป็นวงกลมไปหาอีแม่อยู่หัน โอ้ยอีบุญแตงเอ้ย ปักนาแหล่มึงมาเบ้าขืนด่าแล้วคนลูกมึงเป็นลูกผู้ใดมาหาด่าผู้นั้นด่าผู้นี้บักโนดเอ้ย กูอายบักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละซุมือนี่กูศูนย์ ด่าเจ้าของก่อน เฝ้าด่าเจ้าของพี่น้อง เอ้ย น้องแมนพี่น้องข่อย ข่อยเอาอีหลีเด้อ ผมไม่ใช่คนดีนะแต่ผมก็ไม่ใช่คนไปละลานคนนะ ข่อยว่าแมนคนดีแล้วข่อยว่าแมนคนที่ละลานคนข่อยบอกเลย แต่มือเศร้าเนี่ย เอฟ ซี แคปไม่ข่อยข่อยพิมพ์แล้วถาม เอฟ ซี ในกลุ่มมันไล่ข่อยเลยข่อยพิมพ์แล้วข่อยลบออกแต่ข่อยแคปไว้ว่าข่อยสิโพสดีบอ ข่อยสิโพสดีบอข่อยก็นับหนึ่งถึงสิบ บังเอิญข่อยนับหนึ่งถึงสองพี่น้อง กูนับหนึ่งถึงสองกูนับหนึ่งถึงสิบกูขึ้นบัดนี้กูมานั่งคิดแล้วว่าเอ้าอีนี่มันโพสนี่มันหมายความว่าจังไหนวะ มันหมายความว่าน้องกูไม่หมองไปตัวนี่สนอก
นั่นล่ะค่ะพี่น้องกลายเป็นกระแสดราม่านะคะเนาะบอสโน๊ตเลาก็สูนแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะค่ะ เลาก็ออกมาปกป้องน้องชายเลาเนาะพี่น้อง มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าจุดยืนเธอมันเลิศแล้วผู้ใหญ่บ้าน ทางผู้ใหญ่บ้านก็มาตอบว่าที่สุดเฮามันแน่นอนว่าซั่นค่ะ ทางบอสโนดเพิ่นก็เข้ามาพิมพ์คอมเมนต์ค่ะ เพิ่นบอกว่าไปหานอนพักผ่อนโอเคเนาะ พี่รับแทนหมดแล้วว่าซั่นพี่น้อง เครื่องด่าสุดยอดมากค่ะวันนี้บอสโนดชอบชอบชอบว่าซั่น เอฟ ซี บอกว่าเป็นพี่ชายที่แสนดีสุดยอดเลย เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าวันนี้บอสโนดอารมณ์ขึ้นยิ่งกว่าไฟไหม้ เพิ่นว่าฮอลลีวูดอีก เพิ่นว่าดูแลกันเด้อจ้าบอสโนดห่วงใยรักเสมอเป็น เอฟ ซี ไกลๆห่างๆที่เบิ่งอยู่ตลอด ซึ่งบอสโนดเพิ่นก็ออกมานะคะ รับแทนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เบิดเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ บางคนก็บอกว่าบอสโนดสุดยอดเลยเจ้านี่นะคะ คือตามคลิปนั่นล่ะค่ะ แล้วก็ออกมาปกป้องน้องชายลาวนะคะเนาะ รักกันแพงกันดูแลกันผู้ใดอย่ามาว่าน้องข้อยเด้อประมาณนี้เนาะค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าเบิ่งทรงแล้วพ่อพามข่อยบ่ลงง่ายเด้อมื้อนี้เพิ่นว่าทีมงานขอบตาดำอีกแล้วคืนนี้ บางคนก็บอกว่าอ่อนแอขึ้นมาทันทีว่าซั่นนะคะ ขออนุญาตสอบถามค่ะเรื่องอะไรคะ อธิบายให้ฟังที บางคนเข้ามาเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเรื่องหนังกะเรื่องประเด็นนะพี่น้อง ตั้งแต่ไปเยี่ยมบ้านไปดูบ้านที่ยโสธรนะพี่น้อง โยงมาดราม่าสองมื้อติดแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานขอบตาดำวนไปจ้า เม่นต่อมาบอกว่าตีงูต้องตีให้ตายค่ะ ไม่งั้นก็มีปัญหาเดิมๆ งูเห่างูพิษมันเลี้ยงไม่เชื่องหรอกค่ะ เจอมาแล้วบอสอย่าใจดีเกินไป จะแหวงกัดเราอีก เพิ่นว่า จริงเล่นบทนี้ตลอดว่าซั่นค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าศูนย์ขึ้นบ่คือศูนย์ลงเด้อเพิ่นว่า ขอหัวแฮงๆได้บ่จ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เจ้ามันของแท้สุดๆแล้วว่าซั่นค่ะ เนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อบอสโนดเลาแฮ่งสูนแรงพี่น้องเห็นคลิปที่เลาเว้าบ่มีหลายคลิปอยู่เดะค่ะพี่น้องมื้อนี้ยกตัวอย่างแค่สองคลิปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าพี่น้องสิเอามาลงให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งกันนะคะเนาะ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พาน้องนาริตะน้องโตเกียวนะคะ แล้วก็นัทนะคะ แล้วก็อ่าโกกิแล้วก็น้ำตาลไปเที่ยวต่างประเทศอยู่เด้อพี่น้องมื้อแลงเพิ่นสิเดินทาง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าทุ่มละค่ะพี่น้อง บางคนก็บอกว่าเอาอีกอย่าไปใจอ่อนใจดีกับคนพวกนี้เพิ่นว่า รถคันนี้ไม่มีเกียร์ถอยค่ะเดินหน้า คอมเมนต์ต่อมาเพิ่นบอกว่าแคปแชทมาลงละเด้ว่าดีกันอยู่บ่มีปัญหาหยังอย่ามาโยงใส่ร้ายพะนะ บัดโพสต์ให้ เอฟ ซี ด่าว่าบิ๊กมาบ้านคือบ่ว่า เหตุมันเกิดจากผู้เก่านี่แหล้ว เทื่อก่อนก็ว่าเขาด่าลูก ถามหาหลักฐานก็บ่มี มาทำนองเก่าว่าซั่นค่ะ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า อุ๊ย เป็นได ใจเย็นพ่ออย่าหัว ใจเย็นๆเด้อ เราพูดอะไรไปยิ่งดูไม่ดี คนไม่รู้เขาก็ว่าเรา เพราะเพิ่งมารู้ก็มี เป็นห่วง ตอนนี้หลายเพจเริ่มมองเราไม่ดี ห่วงใยห่วงใยว่าซั่นค่ะ บางคนก็บอกผู้ใหญ่บ้านว่าเอาสักทีเถอะ จริงจังเถอะผู้ใหญ่บ้าน เจ้ายอมเขาหลายแล้ว เดี๋ยวเขาได้ใจ อย่ายอมเด้อ บางคนก็บอกว่าอย่าให้พ่อของขึ้นเด้อ เพิ่นว่าเอาลงยากเด้ ต่อให้เล่นบทไหนมาพ่อ พ่อเอาอยู่ เพิ่นว่า เฮามั่นใจใจอยู่แล้วค่ะ เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เอฟ ซี หลายคนก็เป็นห่วงผู้ใหญ่บ้านนะคะเนาะ ว่าเจ้านั่นเดี๋ยวก็ใจอ่อนอีกว่าซั้น บางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่านางเอกใหญ่เนาะ บอสเจ้าบ่รู้จักติ รับบ่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าซั้น ผู้ใหญ่บ้าน ทางบ้านพู้นเขาบอกว่าเอาใบโฉนดแปลงใดมาอ้าง พาเขาไปเบิ่งแหน่ แปลงใดโฉนดหลายใบนั่นมันจะได้รู้ เพิ่นว่า อย่าเว้าอดเอา เพิ่นว่านะคะเนาะ อย่าให้มันจบที่เราค่ะ ฟาดมาฟาดกลับไม่โกง กฎของมุมเบอร์แรง เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ ม่วนกุบอีหลีมื้อนี้ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บ่โต้กลับก็หาว่ายอมรับ บัดพอโต้กลับแต่เสือกรับไม่ได้ จังบ่สูว่าซั่น เอฟ ซี ยังยืนยันให้บอสขายเหมือนเดิมนะคะ ว่าซั่นให้ขาย ขายที่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็รอฟังบอสเพิ่นอีกทีหนึ่งเด้อ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง หลังจากที่กลับบ้านยโสมาบอสแล้วก็ของขึ้นบ่เซาพี่น้องเอ้ย สูนคักสูนแหน่จนได้มาโพสต์ ก็เลยได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กกับบอสโน้ตด้วยนะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วย มีหยังก็สามารถคอมเมนต์เข้ามารับฟังได้เด้อพี่น้อง ใต้คลิปนี่ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ